สวัสดีครับ คุณครูบรรจงนะครับ ก็รู้สึกใจหายนะครับ เนื่องจากว่าเคยทำงานร่วมกันมาหลายปี และก็เป็นครูที่เป็นต้นแบบในด้านการสอนภาษาไทย ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เจริญก้าวหน้ามาหลายหลายรุ่นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นบุคเป็นบุคคลที่สำคัญของโรงเรียนเรานะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่คุณครูบรรจงได้ทำหน้าที่เป็นครูนะครับ เป็นผู้ชีบุคคลมาจนถึงวันเกษียณ หกสิบ ปีนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็ขอให้คุณครูบรรจงจงนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ ดูแลครอบครัวสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และก็มีปัญหาอะไรมีอะไรพูดคุยยินดี ยินดีเป็นที่ปรึกษายินดีนะครับ ก็ส่งทายาทไว้คนก็คือครูปอนะครับ ก็ขอให้ครูบรรจงประสบโชคดี ได้มีโอกาสได้เลี้ยงหลานเต็มที่ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็คุณครูประดิษฐ์เนาะ ก็ทำงานมาที่นี่ก็หลายปีนะครับ ตั้งแต่เป็นนักเรียนนะครับ เป็นนักเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองบอนเนาะสมัยนั้นนะครับ ก็ได้เห็นครูบรรจงตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันนะครับ ท่านก็ได้มาทำงานด้วยนะครับ ก็มองดูเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ที่ที่ท่านได้ทำงานนะครับ อาอาศัยความมุมุมุมานะนะครับ ที่ท่านได้มีความพยายามนะครับ ได้มาสั่งสอนนะครับ ก็ได้เห็นนะครับการทำงานของท่านทุ่มเทนะครับ ให้กับเด็กๆนักเรียนนะครับ ที่ได้เข้ามาเรียนนะครับ ก็ในวันอันดีที่จะถึงนี้คือท่านได้นะครับเกษียณอายุราชการนะครับ ท่านก็ได้ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ หลังจากนี้ไปก็ขอให้คุณครูบรรจงนะครับพักผ่อนนะครับทำงานนะครับ ตามที่ตัวเองปรารถนานะครับ ขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้สมความปรารถนานะครับ ไปอยู่บ้านก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ ดูแลนะครับลูกๆนะครับ ก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนแล้ว ก็ขอให้ครูบรรจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูบรรจงครับ เนื่องในเกษียณนะครับ ก็ขอให้ครูบรรจงครับ มีความสุขนะครับในวัยเกษียณนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอ่าก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้มานะครับ สร้างนะครับ ความรู้ให้กับเด็กๆนะครับ ตลอดระยะนะครับหลายสิบปีนะครับ ตั้งแต่ปี สี่เก้า นะครับ ขอให้คุณบรรจงนะครับ มีความสุขร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับ
สวัสดีค่ะ ดาบตำรวจหญิงชิชาลินทบด่านกลางนะคะ ก็ เพิ่งจะมาทำงานร่วมกับครูบรรจงได้ไม่นาน แต่ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณครูบรรจงที่ให้คำแนะนำหลาย ๆ อย่าง อ่า ครูบรรจงจะเกษียณแล้วขอให้ครูบรรจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ มีความสุขในทุก ๆ วันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ก็สำหรับครูปอเช่นะครับ ก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับครูบรรจงมา สิบห้า ปี ก็เห็นถึงความขยัน ความเอาใจใส่นักเรียน แล้วก็แบบอย่างที่ดี ในการทำงานนะครับ ก็ในวาระที่เกษียณ หกสิบ ปี ก็ถือว่าครูบรรจงได้พักผ่อนแล้วก็ขอ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะครูบรรจงครูโอนะคะ ก็ได้ทำงานร่วมกับครูบรรจงมาหลายปีนะคะ ได้พบปะพูดคุยกันได้รับประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างจากการทำงานร่วมกันค่ะ ก็เป็นมิตรภาพที่ดีอย่างหนึ่งในโรงเรียนนะคะ อ่าหลังจากนี้แล้วถึงครูบรรจงจะไม่ได้อยู่กับพวกเรานะคะ แต่ครูบรรจงก็ยังอยู่อยู่ในความทรงจำของเรา ไปตลอดนะคะอ่าบ้านครูบรรจงอยู่แค่หน้าโรงเรียนตรงนี้เองนะคะ ว่างๆก็แวะเข้ามาทักทายเยี่ยมเยียนกันนะคะ มีอะไรให้ช่วยเหลือก็ยินดีที่จะช่วยเหลือกันตลอดนะคะ ถ้าโรงเรียนมีอะไรก็ฝากครูบรรจงเข้ามาช่วยเหลือโรงเรียนนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้ครูบรรจงรักษาสุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆค่ะ รักและคิดถึงตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตำรวจโทหญิงพงเพชรวงศ์แสนสารนะคะ หรือว่าคุณครูพงษ์นะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณแม่บรรจงครูบรรจงเนาะที่ได้เกษียณอายุงานราชการนะคะ ได้กลับ อ่าได้ไปพักผ่อนใช้ชีวิตตามแบบที่ครูบรรจงชอบเลยนะคะ ชอบไปไร่ไปสวนอ่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้พักผ่อนแล้วเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณครูบรรจงที่ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่นี่นะคะ ครูบรรจงก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหนูในหลาย ๆ เรื่องเนาะก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาจารย์แม่ที่คอยให้คำปรึกษากับ น้องๆ แล้วก็ลูกศิษย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
สวัสดีครับผมสิบตำรวจโทภูดลประเสริฐทรัพย์นะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาขออวยพรให้ครูบรรจงนะครับอ่านางสาวบรรจงอ่อนแพงนะครับครูบรรจงโรงเรียนของอ่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสิงคโปร์นะครับขอให้อ่าครูบรรจงมีแต่ความสุขนะครับในเส้นทางของอ่าการเกษียณของปีนี้นะครับขอให้ครูบรรจงมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับ อ่าขอบคุณครับ
ครับผมครูติ๊กนะครับก็ขอกล่าวคำอวยพรให้ครูบรรจงนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับหลังชีวิตวัยเกษียณนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมสิบตำรวจตรีจักรพงษ์คงสมพร เนื่องในวันเกษียณของครูบรรจง ขอให้ครูบรรจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะครูมินก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ครูบรรจงเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณครูบรรจงนะคะ ที่คอยมอบความรู้แล้วก็ความรักให้กับพวกเรานะคะ ขอให้ครูบรรจงนะคะ มีความสุขในวันเกษียณนะคะ หลังจากนี้ก็ขอให้ครูบรรจงได้พักผ่อนอย่างเต็มที่มีสุขภาพแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุข มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะครูบรรจง นี่ครูสุนะคะ จากที่ได้ทำงานมาร่วมกับครูบรรจงเนาะเป็นครูอัตราจ้างสังกัดเดียวกันนะคะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีประมาณ สิบ กว่าปี ที่ได้ร่วมงานกับครูบรรจงหรือยายตุ่นเนาะก็คือยายตุ่นนะคะ เป็นคล้ายๆ เป็นแม่คนหนึ่งของครูสุเนาะให้ให้คำปรึกษาให้บทเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ต่างๆ ที่นำไปสอนนักเรียนเนาะหลังจากนี้วางมือแล้วจาก การพายเรือเรือจ้างลำนี้เนาะก็ขอให้ครูบรรจงใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงและลูกหลาน คิดถึงนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เราก็จะมาอวยพรให้คุณครูบรรจงอ่อนแพงนะคะ ที่จะเกษียณอายุราชการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ ก็ขอให้ครูบรรจงมีสุขภาพ แข็งแรงเนาะ อ่า คอยดูแลลูกๆหลานๆในโรงเรียนเนาะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนทรัพย์หรือว่า อ่า อะไรอะ หลายๆอย่างเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ระยะเวลา ที่ อ่า ร่วม ร่วมกันทำงานเนาะ ก็ขอบคุณ สิ่งดีๆเนาะที่มอบให้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูมะนาวนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาอวยพรให้กับคุณครูบรรจงอ่อนแพงนะคะ ที่เกษียณอายุราชการค่ะ ค่ะตลอดระยะเวลาที่ได้มาทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ เราก็ได้ทำงานร่วมกับคุณครูบรรจง คุณครูบรรจงก็เป็นคุณครูอาวุโสในโรงเรียนที่ครูมะนาวนับถือหนึ่งคนนะคะ และทุกๆความสำเร็จของครูมะนาวนะคะ ก็จะมีคุณครูบรรจง แล้วก็ครูใหญ่เสรีนะคะ อยู่ในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นงานรับปริญญาหรืองานต่างๆนะคะ ก็จะมีคุณครูบรรจง แล้วก็คุณครูใหญ่เสรีให้คำปรึกษาตลอดนะคะ อาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกันนะคะ เพราะว่าคุณครูก็จะทำงานอยู่ฝั่งอนุบาลนะคะ ครูบรรจงก็จะอยู่ฝั่งประถมค่ะ ค่ะหลังจากนี้นะคะ ครูมะนาวก็ขออำนาจพระศรีรัตนตรัยนะคะดลบันดาลให้ครูบรรจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใด ให้สมปรารถนาทุกเรื่องนะคะ และหลังจากนี้ให้ไปใช้ชีวิตเที่ยวให้เต็มที่นะคะ อยากไปที่ไหนก็เดินทางเที่ยวให้ทั่วประเทศไทยนะคะ ค่ะ โรงเรียนกับบ้านครูบรรจงก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็แวะเวียนเข้ามาเล่น แล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ค่ะ ขอให้ครูบรรจงมีความสุขทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับครูบรรจงด้วยนะคะ ที่ได้อ่าเกษียณในปีนี้ และก็ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาอ่าอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้ได้ถึงฝั่งอ่าเปรียบเสมือนเรือจ้างที่ได้ขนส่งลูกศิษย์ให้ถึงฝั่งฟ้านะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ครูบรรจงมีสุขภาพแข็งแรง และอ่ามีความสุขในในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอให้คุณครูบรรจงนะคะ ในวาระที่จะเกษียณขอให้คุณครูบรรจง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีวัยเกษียณที่มีความสุข แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกอย่างที่บอกลูกบอกหลานนะคะ แล้วก็จะคิดถึงค่ะขอบคุณค่ะ